กลับมาแล้วเด้อ กลับมาจากบ้านแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้บ่เป็นปอบบ่ซดเลือดบ่ซดตับ แต่ซดซุปบักหมี่ พู้นน่ะผักสมุนไพรหลายอย่างแสนแปดแสนเก้าเด้อค่ะเด้อ พู้นน่ะ เยอะแยะและมากมายค่ะ พู้นน่ะ ไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะ กินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ กลับมาแต่บ้านละ กลับมาแต่บ้านละจ้า กินหยังวะติ ซุปหมากมี้เด้อค่ะมื้อนี้ ก็อยากกินซุปบักหมี่เว้ย ฮ้อนเด้อมื้อนี้ ฮ้อน บ่ได้อยากโชว์หยังดอก คันฮ้อนเนาะ ไม่มีอะไรที่จะโชว์ กินข้าวเลย หิวข้าว โอ้ย ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ หนูครบแล้ว ครบ 4,000 ชั่วโมงแล้ว แต่หนูก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นอิหยังต่อไปเดะ บ่รู้เลย หิวข้าว <coughs> ข้างนอก กลับบ้านมา เมื่อยหลาย เมื่อยรถ เมื่อยแฮง ขับรถหมดมื้อเนาะ ได้เบิ่งคลิปอันเพิ่นขายมิ่มบ่ล่ะ หนูละออนซอน <coughs> หลายแฮงแหม เก่งหลาย หิวข้าวมื้อนี้ เดี๋ยวสิกินอันตัวมิ่มสู่เบิ่งเด้อ อันห้างมิ่มนะ ซื้อมาอยู่ หิวแฮง หิวแฮง โอ้ แม่นบ่นี่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับคนติดตามเนาะ สมคำว่าหิวอีหลีตัวนี้ กล้องเขาหน่อยค่ะแม่ <coughs> กล้องเขาหน่อยค่ะแม่ว่าซั่น ป๊าดสิกินเหมิดเพิ่นก็ได้ เห็นอันนั้นปะ เห็นอันอยู่ทางใต้ทางนี้ปะ ใต้ทางขวามือปะ กดให้แหน่ กดให้แหน่ กดให้หนูแหน่นะ กด ครบแล้วยังบอกว่าต้องการผู้ติดตามเพิ่มอีก 1,000 ต้องการชั่วโมงเพิ่มอีกอยู่ โอ้ย YouTube ครบแล้วเฮ็ดเซเวอยู่บัดนี้ บ่มีอิหยังเกิดขึ้น บ่มีอิหยังเขาสิอิหยังล่ะค่ะ บอกหนูแหน่เด้อ หนูครบแล้ว แต่บ่มีอิหยังเกิดขึ้น บ่มีอิหยังเลย บ่รู้เรื่อง เว้าเรื่องเสียงคลิปก่อนนะ ก่อนเว้ากินน้ำก่อน <coughs> สัตว์บักคักหิว เริ่มแค้น มีแฮงเด้ เว้าเรื่องคลิป หนูก็ว่าเสียงหนูมันอันนั้นอยู่ หนูกำลังสั่งซื้อไมค์เลยค่ะเด้อ เงินเดือนยังบ่ออกดอก ออมเงินซื้อ <laughs> ความหมาย ที่แรกซื้อมาละ ใช้บ่เป็นบัดนี้ คือหนูใช้บักแอปเปิลเนาะ โทรศัพท์บักแอปเปิล บัดนี้ ความเจ้าของบ้านนอกเองอะ บ้านนอกจั่งใดวะติ โทรศัพท์หนูน่ะ มันจะมีรูเดียว คือรูเสียบสายโทรศัพท์เนาะ สายชาร์จเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดใช้ไอโฟนเนาะสิรู้เนาะ โฟนนี่ล่ะ เสียบรูเดียวบัดนี้ เสียบสายสมอลทอล์กก็เสียบรูเดียวกับเสียบสายชาร์จแม่นบ่ บัดนี้ ตอนที่สิเฮ็ด อิหยังกะ เดี๋ยวแป๊บนึง สิเฮ็ดคลิป สิเฮ็ดคลิปใหม่ๆ นั่นน่ะ คือแบบว่าหนูสิวางแผนหมดนะ ซื้ออันขาตั้งกล้องซื้อหยังหมดนะ บัดนี้ มันบ่มีอันไมค์นะ ด้วยความที่เราบ่รู้เองล่ะค่ะ หัวไมค์อะนะ จุกไมค์อะนะ มันบ่มีแบบว่าเป็นแปะๆคือเสียบ ที่อันเสียบอันสายชาร์จได้อะนะ สายชาร์จ iPhone น่ะที่เป็นแปะๆอะนะ บัดนี้สายชาร์จตัวนี้เนาะ <coughs> อันสายชาร์จ สมอทองเนาะ หูฟังหนูนะมันเป็นหูแปะๆมันบ่แม่นเป็นกลมๆอันแจ็ค 3.5 อิหยังนะ อันเราซื่อบื้อเอง <laughs> เราบ่รู้ บัดนี้ก็เลยว่าโอ๊ยก็บ่ได้ใช้ละไมค์นะบ่ได้ใช้จักเทื่อหรอกว่าซั้น บัดนี้มีอันท่านผู้ชมผู้เพิ่นหวังดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกมาหนูก็เลยไปหาบัดซะแท้มันต้องมีอะแดปเตอร์เสียบจึ๊บเข้าก่อนแล้วค่อยต่อไมค์ตัวนั้นเสียบได้เนาะ หนูปึก <laughs> หนูกำลังสั่งซื้อเดี๋ยวเด้อให้มันมาก่อนเดี๋ยวสิลองสู่เบิ่ง งึดเจ้าของปึกแรง เอากินต่อ วันนี้เว้าเรื่องลิงหลงฝูงหงส์ก่อนนะ <laughs> เว้าให้เขาคักเนาะ เว้าให้เขาโพด ลิงหลงฝูงหงส์ว่าซั่น <laughs> รู้จักหงส์อยู่เนาะรู้จักลิงอยู่นั่นนะคะ <laughs> มันแม่นแบบ กาหลงฝูงหงส์อิหยังเด้ <coughs> ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามรับชมนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะจั่งใดหนูก็ได้ยอดวิวนำเจ้าอยู่แล้วล่ะ <laughs> เจ้าบอกว่า เห็นหน้าครึ่งเดียวน่ารำคาญว่าซั่นน่ารำคาญไม่รู้ถ่ายอะไรไม่อยากดูหนูเข้าใจอยู่ค่ะหนูเคยเป็นคือกัน หนูเคยเป็นหนูเว้าแล้วหนูก็เคยเป็น สงสัยว่าผิดกันกับผัวมารึจั่งใดก็บ่รู้ ก็เลยตอบไปว่าขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะว่าซั่น ขอบคุณนะจ๊ะ ภาวะอารมณ์เนาะมันเป็นภาวะอารมณ์มื้อนี้ก็ร้อนหลายค่ะ หน่อข่าแม่นบ่หน่อข่า ยังบ่นึ่งสดๆเด้อ ซุปบักมี้ใส่งาโอ๊ยลืม เว้าสู่ฟังเนาะบัดนี้เนาะ ลืมบอกเพื่อนคนภาคอื่นเนาะค่ะเนาะ บักมี้เนี่ยค่ะ ก็คือขนุนนะคะ ซุปขนุนนั่นล่ะ ซุปขนุนใส่งา ซุปบักขนุน ขึ้นแล้ว แบบนี้เราดีละ เป็นตัวของเจ้าของ บางคนก็ว่า คือมากินคำใหญ่เนี่ย เอา สิมากินคำน้อยตอนไหนสิอิ่มเนาะ บางคนก็ว่าแม่นแล้วเจ้าปิดหน้าเจ้าก็เลยกล้ากิน ห่วย บ่สิอยากว่าห่วยเจ้ามาอยากหยังนำข้อย ก็ยังว่าข้อยอยากกินให้มันแซ่บ ข้อยอยากกินให้มันแซ่บ ข้อยเคยเว้าแล้วว่าข้อยอยากกินให้มันแซ่บ ข้อยสิมาห่วงอิหยังอยู่นี่เนาะ นี่ หมายถึงว่า คือกินให้มันอิ่มไปเลยน่ะ เข้าใจบ่ อิ่มไปเลยบ่ต้องมากินในคลิปบ่อิ่ม กินซ้ำน่ะ นะ กินบ่อิ่ม ยังสิได้มากินอีกจั่งซี้นะ ว่า แบบนี้ล่ะดีแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้าใจหนู ขอบคุณคนสวยคนหล่อทุกคนค่ะ ขอบคุณคุณยายนะจ๊ะที่หนูเอิ้นพี่ หนูขอโทษ คุณยาย70ปีแล้วหนูไปเอิ้นเพิ่นพี่ <laughs> หนูขอโทษด้วยค่ะ บ้านหนูน่ะ <coughs> บ่ได้ใกล้กับคำชะโนดดอก แต่บ้านย่าหนูน่ะใกล้ บ้านย่าหนูเลยนะ หนูกลับบ้านไปเฮ็ดธุระส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ไปบ้านย่า ไปบ้านย่ากะ คือว่าล่ะ เว้าเรื่องนี้ก่อนบัดนี้ เว้าเรื่องไปบ้านย่าเนาะ เว้าเรื่องพ่อกัน บ่เกี่ยวกันเลย <laughs> เว้าเรื่องพ่ออยู่บ้าน หนูเอาคลิปให้พ่อหนูเบิ่ง คือว่าเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นเนาะ เบ้ย กินคักกินแหน่เนาะซั่น <laughs> กินก้อยคือบ่มีใบหูเสือพร้อมบอกหนู โอ้ย มันหายากซั่นเนาะ ถ้าพ่อเบิ่งเด้อ มื้อนี้กินซุปบักมี่พ่อ แซ่บคือเก่า เบิ่งให้หนูแหน่เด้อพ่อเด้อ บัดนี้เว้าตำนานก่อนเนาะ เกือบลืมเว้า ตำนานนั่น คำชะโนด คำชะโนด ที่เคยได้ยินมาแม่นผีจ้างหนังเนาะค่ะเนาะ ผีจ้างหนัง เพิ่นบ่แม่นผีดอก เพิ่นเป็นพญานาค เพิ่นอยู่คนละภพภูมินำเฮาหั้นล่ะ จะเป็นเรื่องจริง จ้างอิหยังวะเปีย จ้างหนังของไผวะเปีย คนอยู่ใกล้ก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะ แจ่มจันทร์ภาพยนตร์เนาะค่ะเนาะ อยู่อุดรเนาะ ใส่ชุดผ้า ขนคิงลุก ขนคิงลุกเว้ย ผ้าหมอฮ่อม ไป แต่บ่รู้ว่าไปผู้ชายผู้หญิงหรืออิหยังล่ะ มันเป็นตำนานมาแต่โดนแล้ว ไปแล้วอยากเบิ่งหนัง ก็เลยไปซี้ ซี้ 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 แล้วก็เอาเงินให้เลย บอกว่าไปนี่ ไปวัดนี่เด้อว่าซั่น บ่ได้เว้าหยังหลายเด้ เว้าแค่นี้ล่ะ ก็เอาเงินเพิ่นก็ไปบัดนี้ ไปก็ไปฉายหนัง ผู้มาเบิ่งหนังก็เป็นไทบ้านนี่ล่ะ ไปเบิ่งก็ได้ เป็นไทบ้านเมืองเพิ่นน่ะนะ ที่ใส่ชุดแบบเดียวกันนะ มายืนเบิ่งนี่นะ ยืนเบิ่ง บ่ได้มีการคุยกันคุยหยังนี่นะ ตามมันเรื่องเล่ามาเนาะ บัดนี้ละ บัดสิแจ้งละ หาทางออกบ่พ้อบัดนี้ หาทางออก หาทางเมือบ้านบ่พ้อนะ เก็บโรงหนัง เก็บอิหยังหนังอะนะ บ่พ้อ หาเมือบ่พ้อ ได้เฮ็ด ถ้าจำบ่ผิดเด้อ ได้เฮ็ดพิธีขออิหยังพุ้นล่ะ ค่อยออกมาได้ ผู้ที่ไปฉายหนังก็ได้บวชได้หยังพุ้นล่ะ พอมาเปิดเบิ่งเงินมีแต่ใบไม้บัดนี้ <sighs> ขนคิงลุก ว่าหมดแค่นี้ รู้จักแนวตำผ้าบ่ ตึบ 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 อะนะ สอดฟืดตำตึบ สอดฟืดตำตึบอะนะ เขาเอิ้นว่าฟืม แต่บ่รู้ภาคกลางเอิ้นหยังเนาะ ที่ทอผ้านะ มันสิมีอันแนวอันนั้นด้ายแม่นบ่ สอดตึบตำตึบ สอดตึบตำตึบ นั่นบ่ อันนี้เหตุเกิดอยู่บ้านย่าหนูเด้อค่ะ ตอนสมัยย่าหนูยังน้อย ตอนนี้ย่าหนูเสียแล้ว ตอนเพิ่นเสียก็ 80 กว่า ตอนนั้นเพิ่นอายุ 4 ปี 5 ปี เหตุเกิดอยู่อันบ้านแม่ย่าหนูก็เป็นทวดของหนูเนาะ ทวด ทวด บ้านนี้นะ อยู่ใกล้ชะโนดอยู่ ผู้ใดอยู่แถวนั้นคือสิเคยได้ยิน คืออยู่บ้านนั้นคือสิรู้ เพิ่นมาขอยืมฟืม ผู้สาวสองคน เดิกแล้วล่ะ 2-3 ทุ่ม อันนี้คือเกิดจากความจริงจากปากย่าหนู ย่าหนูนะคะ คือเกิดอยู่เรือนของเพิ่นเอง เกิดขึ้นเองนะ เกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นแบบ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ <coughs> ซดน้ำก่อน ซดน้ำ <coughs> บัดนี้มาขอยืมไปตำแหน่ว่าซั่น โอ้ย ท้องก็ฮ้อง ขนก็ลุก ขนคิง บัดนี้ พอมาขอยืมแม่นบ่ มันเดิกแล้ว เพิ่นก็เลยว่า อีหล่าว่าซั่น บ่เว้าหยังหลายเด้อ ก้มหน้าเฮ็ดตอซออยู่เด้อ ก้มหน้า ใส่ชุดผ้าซิ่น ผ้าหมอฮ่อมนี่ล่ะ เดิกแล้วก็นอนก่อนไปว่าซั่น นอนนำ นอนจักคืนก่อนน่ะนะ ตอนเช้าค่อยเมือว่าซั่น มันเดิกแล้วว่าซั่น เพิ่นว่า ก็บ่ปาก ก็เข้าไปนอน ไปนอนก็เป็นเพิ่นเฮ็ดเฮือน เฮือนสมัยโบราณเนาะ เฮือนสมัยโบราณของภาคอีสานเนาะ สิมีซานออกมาแม่นบ่ สิมีซานออกมา แล้วก็สิมีเป็นตูบต่อเหล้าออกไปหั้นนะ เป็นตูบต่อเหล้าหั้นนะ ออกไปหั้นนะ เฮือนผู้เฒ่าหั้นนะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ตี 5 ตี 4 เพิ่นตื่นมานึ่งข้าว เห็นแต่แสงวือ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  แสงเขียวๆ นะคะ แสงเขียวๆ แสงแดงๆ แล้วเนาะ งูนะ เห็นเป็นตัวงูนะ พญานาคนะ ขดกันลมอ่อมอยู่จั่งซี้อยู่สองตัวนะ ขดกันนะ แสงออกวือวือ โอ้ย ขนคิงลุก ขนคิงลุก ขดกันอยู่จั่งซั้นเนาะ บัดนี้ พออันนั้น เพิ่นก็บ่ปากเด้ เพิ่นเห็น เพิ่นบ่ปาก เพิ่นก็สิรู้เพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นมายืมฟืม แต่เพิ่นถือไปบ่ได้ดอกนะ เพิ่นเอาไปแบบนิมิต คือเฮาถวายสังฆทานจั่งซี้นะค่ะเนาะ เนาะ เข้าใจเนาะ เลื้อยวืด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 ลงไปทางท่งทางท่าทางพู้น ทางคำชะโนดพู้นค่ะ โอ้ย ขนคิงลุก นั่นล่ะ มันมีหลายตำนานเด้อ แล้วบ่แม่นเรื่องแต่งขึ้นมาเด้อค่ะเด้อ มันเป็นเรื่องจริงเด้อ <laughs> โปรดเข้าใจและใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าผู้ใดบ่เชื่อบ่อิหยังก็แล้วแต่ส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ หนูก็บ่ลบหลู่ดอก <laughs> คือหนูเคยเห็นน่ะเนาะ เคยเจอเหตุการณ์น่ะเนาะ เว้าแค่ไว้แค่นี้ เรื่องตำนานพญานาค กินต่อ มันสิหมดเวลาแล้ว กดไหม กดนี่ กด กด กดไว้ <laughs> กดไว้ดูๆ กดไว้ ตึ๊บ กดนี่นิ้วโป้งกดตึ๊บ ติดตาม กดไว้ บ่จักอึดแต่เรื่องมาเว้าสู่ฟัง <laughs> หนูเลยอยากหัวหนู เป็นตำนานเนาะ กับหมู่บ้านนั่นนะ เพิ่นมีน้ำสาง รู้จักน้ำสางบ่เนาะค่ะ สิมีอัน สมัยแต่ก่อนนะ จะโยนคุถังเนาะลงไปเนาะ โยนตุ้มลงไปแม่นบ่ แล้วก็ใช้ไม้ยาวๆเนาะ ไม้สาว ไม้ไผ่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีตะขอแม่นบ่ ตะขอแบบคือไม้ไผ่ แล้วก็สิมีตะขอจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ตักน้ำไปแล้วก็ตัก เอาไม้ไผ่ลงไปแล้วก็ตักขึ้นมาจั่งซี้เนาะ แต่ก่อนบ่มีน้ำประปาเด้ เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้น บาดนี้ คุถังมันบ่ขึ้น บาดนี้ มันตกลงไปเลย คือหมายถึงว่า จั่งใด มันจมลงไปเลยนะ เขาเอิ้นว่าแปวเนาะ เขาเอิ้นว่าสอดหากันได้ ทะลุหากันได้ สางนั่นน่ะ คุถังน่ะ พู้น ไปลัดท่าเอาอยู่ ในสมัยแต่ก่อนนะคะเด้อ อันนี้เพิ่นเว้าสู่ฟัง แต่สมัยนี้บ่รู้ว่าสิยังคือเก่าบ่ คุถังพู้นน่ะ ขึ้นไปอยู่พู้น เขาเอิ้นน้ำสางแก้วเนาะ อยู่ในคำชะโนดพู้นน่ะ บ่อน้ำสางศักดิ์สิทธิ์น่ะ ไปลัดเอาอยู่พู้นได้เลย <laughs> เลอ มันคือเรื่องจริงเด้อ เอา คาแต่เว้า ก็ยังบ่อิ่มคือเก่า สิมากิน สิกินต่อดอก เดี๋ยวเพิ่นสิรำคาญ เพิ่นรำคาญหนูก็มีอยู่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูค่ะ ดีใจหลายเด้อจ้ะ บ่เคยคิดเลยว่าเจ้าของสิได้แบบเยอะแยะละมากมายขนาดนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะ หนูก็บ่ได้มาลอยองค์ลงองค์ลงคือเพิ่นพญานาคเด้ หนูก็เป็นคนนี่ล่ะค่ะ หนูถ่ายครึ่งหน้าซื่อๆเด้อ อย่าสุตกใจหนูเด้อ หนูเป็นคนเด้อ <laughs> ค่ะ สุดท้ายขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงค่ะ เดี๋ยวสิมีคลิปอันกินน้ำผึ้งสู่เบิ่งอยู่เด้อ บ่แม่น มิ้น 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 เพราะว่ามันยาวแล้ว <laughs> มันสิยาวโพด ค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ